อ๊าแป็นเอเตื่อเทือนแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนที่ว่าถึกมางข้างนึงได้ได๋พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้พวกเฮาไสๆๆเบิ่งอยู่ขออนุญาตขึ้นทึงเฮือนนีเด้อึ๊บโอ้พี่น้องเอ้ยที่บ่าวจันทร์ซื้อมาให้เพิ่นรอบก่อนเนาะหม้อแหกหม้อก็ยังบ่ได้ใช้เนาะบ่ยังบ่ใช้อยู่มไว้คือเก่าโอ้ยเพิ่นย่านมันเก่าเนาะอืจุด ยะเอ้ยย่านบ่ลูเปล่าแปรแปลนคือเก่าพี่น้องเลยเนาะเข่ามาอุ้ยกระเขาเข่าสอบพังไงเผินซื้อเอาบ่อาสอบเท่าดรเดียวนี่เป็นเป็นนี่ไดชาแน้องอันเบลตะโลเพิ่นอะเนาะอยู่ในคุกอยู่บอตอนนี้เพิ่นบริยากออกมาบ่บริยั่งยังบออนุญาตให้ออกเนาะ ย่านบุญหญ้าลูกยีเดฟีนองเลยเนาะนี่พักนางตูพักอันนี้โอ้โหนี่มากเจ้าเอิญหมากยังอันนี้ฮะเจ้าเอิญหมากยังบ้านเจ้าเอิญหมากยังบ้านเจ้ามักเล้งฮะห<า>มกักเอเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่มากมากยังเกาะมกัมกเล้งมักเล้งเออ <laughs> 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 บ้านเฮานี่เอิญหมาก

เยตใ่ตัวได้เฮือนเพิ่นอันนี้บอนี่เฮ้นเ้ยเด้ยเน้เฮ้อเนยเฮ้ยเน้ยเ้ยเน้ยเ้ยเฮ้ยเฮียเอ้ยเฮ้ยเฮ้อ้ยเยเฮเ้ยเเฮ้ยน้ยเ่้่เฮ้าเเฮ้ยกยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย่ฮ้ยเฮนมี้าเเเน เด็กกะบูมีอ่ไม,ม่มาตอกเหาเองอพอเพิ่นมางเองเพิ่นบ่เออโดยอ๋อบ่าวอันอันเพิ่นที่เข้าคุกนี่บ่โดยเพ่เนาะมั<อ>้มงยินยาไงมั้งบัดเมาอย่าได้กินไงเจ้าจักนอนทำทำมืออะไรบูได้กินเนี่ยนอนโดยนอนบัดมือบัดเรน้นนอน นอนอู่ใช้ใบอลป็นนอนนี่ยนีอนอนอยู่นี่ดูอ๋อน่า พี่น้องเลยเป็นอีกหนึ่งเคสเนาะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่พี่น้องเอฟซีกำลังเสียพี่น้องเลยเนาะกำลังเกาถึงและก็ะอยากให้ครอบครัวนี่แหละวันซะเนาะให้มีบ้านเฮือนซาน ให้ได้บ้านาพัชนซาพี่น้องเลยเนาะเอ่อให้มีมงส่งมงส้นม,มุงเศร้าที่เน่ยนนากว่านีโอ้ยพี่น้องเลยเนาะรวมถึงเบาจานบนันนำก็คือกันเนาะเห็นสภาพเพื่อนซานเห็นครอบครัวของเราดูกน้อยสองคนพี่น้องเลยย้อนความจนเนาะเอ่อหาเศร้ากินคำ เลยเหตุให้สร้างเฮือนสางซา,านได้ซํนีว่าสันพี่น้องอ่ะเนาะเป็นครอบครัวไดไปบบได้พี่น้องเลยเนาะอยู่ทีบ้านกระตูเมืองเซโปนทางแยกขึ้นไปเมืองนองย่องไกคคายหนาข้ามาพี่บัตรที่นี่พี่น้องเนาะบ่าวจันท์คอมาอัปเดตชีวิตการเป็นอยู่ของ ครอบครัวของเบาเดี๋ยว่าน้องตะลุเนาะหรือว่าน้องกระบาลพี่น้องเลยสื่อเสียงเพิ่นเนะาะพังสื่อหลายคู่หลายคนกน็โอ้ยว่ัสดุเออสื่อกับเป็นศรรนะาสตร์เนาะว่ัสดุพี่น้องเลยสื่อตะลุเออแล้วลก็สื่อกระบาลพี่น้องเลยเนาะนี่แหละเฮือนซ่านของเราไนะงเนาะย้ำหนาวกับหนาววาวๆแล้วพี่น้องเลย ยำฮ้อนนี่กะซื้อสิฮ้อนเนาะสังกสีตำๆเนาะไปทางไดเด้มิสมอยสะมีพูพี่น้องยืนแกแลอยู่ติเนาะเอ้อมาเบิ่งก่อนโอ้ยเอออุ้มลูกคอยผัวอยู่บอันนีเนาะโอ้สดีสดีเอ้สดีพี่น้องเนาะอืเฮ็ดหยังอยู่เนาะเฮ็ดอหยังอยู่เอออยู่เือน บ่มีอันเบียกเฮ็ดมาอนีิเนาะเอาลูกอยู่เพื่อนถ่าผัวบ่ออ่าเบากระบานเบาตะลุไปใช่ไรไปเฮ็ดเวียกมันต้นโอ้ไปเฮ็ดเวียกมันต้นโอ้ไปแต่เท้า,าพุนพ่นบอกโอ้พี่น้องไอ้เจ้าก็เลยอุ้มลูกคอยผัวอยู่นี่เผาหม้อย,อยังอันนี้ออนมันต้นมยังต้มน้ำต้มน้ำน้ำกินนี่บ่เบิ่งเบึงเบึงเห็นเบึงพี่น้องเนาะ โอ้ oh. ต้มบริมีอันอันนั้นบอกบดิมีเอ่อหักไม่หกักงย,ยังใช่บ่ดกบ่มีเนาะต้มแบบให้มันสุกแต่จังกินเนาะอืกินข้าวแล้วกินแล้วกินกับยังมื้อนี้กินหน่อไม้หน่อไม้ฮะนะพี่น้องเนาะ <c oughs> เออหลายคู่หลายคนก็ดกินฮอดกินถึงเจ้าว่าสันเนาะอยากให้วัจนเข่ามาหาดีกว่าว่าสันพี่น้องเไย ไปอัปเดตเือนซ่านของน้องเพิ่นให้เบิ่งอีกแน่ว่าั่นโดนเติบไล้เนาะบ่ได้พัอกันเนาะยังจื้อกันได้อยู่บ่จื้อข่อยได้บ่จื้อข่อขว่าวยังจื้อไขบ่าวจั่นเออนั่นย่ะว่าพี่น้องไงเนาะกับน้องกาบานอันนี้น้องยังนี่มีนาน้องมีนาบ่เออผืนย่านเนาะผืนย่านกันเลยแบบว่าผืนไอ้พี่น้องไงน้องมีนาเซ่อีกผืนหนึ่งเด้อ อยู่เพ <can> okay, oh, ื <sh> no ่อนอยู oh, inside, oh, that that ่ข้างในเพิ่นอ๋อผู้นั้นเป็นเอื้อยบ่โอ้ผู้นั้นชื่อหยังผู้ในเฮือนซาราชื่อซาราโอ้พี่น้องน้องซาราอีกแล้วนี่เนาะเออบ่แม่นน้องซาาบ้านซะแล้วด้พี่น้อง้น้องซาาบ้านกระตูเด้อเนาะเออดยล่าสุดนี่เห็นทางเบาดีเพิ่นอ่ามาปดนีให้อีกบ่โดยอ๋อเพิ่นมาใส่นีให้จักร้าน มือเมื่อก่อนเอ้าบาิคนบอกเจ้าอยู่ว่าจักบเงินเงินเดิเอเบิ้ดระบ้อแบบนี้นี่เบิ้แล้วบ่เบิดแล้วเนาะโอ้ยดีใจดีใจน้ำพี่น้องเลยเนาะดีใจกินเข้าแล้วกินข่าแล้วเฮ้ยขอายพี่น้องไงยพื่นนี่เออเนาะดีใจน้ำเด้อบุมีนี่แล้วัดนี่เนาะมีแต่หากินหาซื้อข่าซื้อน้ำซื้อเนื้อกินมาให้ลูกเนาะ สร้างเอาพี่น้องเไยเอ่อที่นี่ได้สเสียเงินซานบ้านซองเนอะตัวเอ่อมือเท่าได้อันเบาตะลุเพิ่นไปเฮ็ดเบียกมือเท่าได้เพิ่นได้เงินเพิ่นเอาเงินให้มือเท่าได้มือละแสนมือ,มอละแสน <ừ. S 1> โอ้เสนกับประมาณร้อยร้อยกว่าเนาะร้อยกว่าบาทร้อยร้อยร้อยห้าสิบบาทได้บ่พี่น้องเไยประมาณนี้แหละเนาะมือละร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง อื้อโดยๆอีหย mm ังอันนี nah, ่บ่อันปอฮะอาปออ๋เพิ่นเอิ้นอปอครับพื้นอ๋อเจ้านี่บ่อันแบกอีหยังนี่โอ้มันใหญ่กว่าเจ้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะลองๆสะพายให้อันบ่าวเบิ่งอยู่เอ้ลองๆๆเบิ่งอยู่เดี๋ยวๆๆเด้อสิ1 2 3โอ้อันนี้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าเจ้า อุ้มลูกไปซีพ่อหามนี่กะแบบแบบนี้วะเอาลูกไปน้ำได้กะเอาไม้ใส่ไปนี่น้ำพัวอืออื่นหักตาเออโอ้ยพี่น้องเไยเนาะโอเคป้าไปก่อนอันนี้เสื้อผ้าหน้านะเพิ่นโต๊ะใบเนาะลูกเงี้ยวใสเห็นวะพัวลูกเพิ่นไม่ได้ใสอันเพชรเพชรได้พี่น้องเไยเนาะป้าตามธรรมชาติแล้วก็คำมากเย้ยเพิ่นกี่เยี่ยว แล้วก็เฮ็ดให้ผ้าเพิ่นตากแบบซี่เนาะไปาผ่ามาเบิ่งเฮือนอีกแน่เป็นนี่ได้หั่นพี่น้องเอ้ยเจ้าหนึ่งเข่าอยู่พี่บ่มิราอันมิราเจ้าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำอยู่พี่บ่พุ่นเนาะอ๋อป่านตื่นเฮือนแล้วพี่น้องเลยเฮือนที่ว่าถือมั่งข้างหนึ่งเลยไดยพี่น้องเลยเนาะอันนี้พวกเขาใส่ใส่ใส่เบิ่งเยอะขออนุญาตขึ้นเพื่อนนี้ด้วยอ๊บ พี่น้องเอ้ยที่ວ່າอาจารยซื้อมาให้เพิ่นรอบก่อนเนาะหม้อแหกหม้อก็ยังบ่ได้ใช้เนาะบ่ยังบ่ใช้อยู่ทมไคือเก่าโอ้ยเพิ่นย่านมันเก่าเนาะอือจุดใจ๊ะเอย่านบ่ลูกละแปแปนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาอุ้ยกเาเข้าอบักใหญ่เพิ่นซื้อเอาบ่ อสอบเทไรเดียวนี่กระสอบใหญ่นี่สอบเทไรเจ็ดแสนพอดบอกพราะว่าจันร์เคยซื้อนี่เจ็ดแสนเนาะสูงนี่เลยยาวอันแพงพี่น้องเลยเขาพันพันพันหนึ่งร้อยเนาะเป็นเงินไทยนะเดี๋ยวนี้เงินบาทลงพี่น้องเลยโอ้โหเนาะก็เลยเผาเขาอยู่นี่แย่นเข่าเฮีย เฮือนโมมีกุญแจเนาะโมมีประตูอัดไว้ปะเฮือนโมได้ได้ห,หน<ด>ิพี่น้องไงเนาะเพอร์แป๊บนึงเขาเบรกไปว่ได้กินซ้ำเข่าเจ้าเนาะอันนั้นมุ่งวบอจันท์ซื้อให้อันบอพี่น้องไงมุ่งมอนสาดมอนอีหยังเสื้อผ้านะเพะเราก็บโลหลายเลยพี่น้องไงมีซ้ำทีบอจันท์ซื้อให้ไปเลยนเนาะเบ็ดเนาะน้องเพย์ถิมอตอนนั้นเนาะมุนไปเลย เป็นเป็นนี่ไดสารน้องเันบาตโลเพิ่นนอะเนาะอยู่ในคุกอยู่บ่อตอนนี้เพิ่นบริยากออกมาบ่อบริยากออกยังบออนุญาตให้ออกเนาะออกละยากเพินก็เคยหห้เจ้าอยู่บ่อน้องน้องชายบาตโลนี่ไดเคยให้เจ้าอยู่ ส่วนลายนี่ย่ได้ให้สุภเจ้าเนาะมิได้ให้แต่วววตะโลเพลิ่นอืออืกับห่าวโบได้เกี้ยวเหรอเก่ับกับพี่น้องเพิ่นเนาะออพี่น้องมีคนย่องเจ้าแซวแซวเนาะย่องว่าเจ้านี่ใจดีเนาะท,ทั้งทีโบแมนครอบครัวของเจ้าก็ยังให้ลูกให้ผัวเป็นหนีน,ำน้ำเนาะ เออเห็ดนี้ได้เสนาเพราะว่าน้องผัวก็คือนอ้องเฮากันแหละเนาะอ,อืมเป็นยังบ่ทันมีเมียบ่อันนั้นอนนันะอ่าน้องผัวน่ะยังเนาะยังเป็นไม่รุ่นอยู่ซัญชาเออคือเราบอกสิมาถามเรื่องเล่าของเล่าในะมื้อนี้เนาะเออเป็นยังไ,ไดแล้วอยู่ในคุกในคางสบายดีอยู่บ่ว่าซั่นเนาะออัน อยากเบิ่งเฮือ่อนเพื่อนพ่อปู่เจ้าน่ะอยู่ใส่อยู่ใกล้ๆนี่บอกพาไปเบิ่งได้ปะไปเนาะไปเนาะอุ้มเอาลูกเนี่ยเออพอดีแล้วมาเอาอันของกินอยู่ในรถเราเบาเลยไปเนาะอันนี้สวนเจ้าบ่ะเมนบ่ะโอ้ลงมาเบิ่งอยู่มาเบิ่งเจ้าปลูกพักอย่างแล้วนี่เออเพิ่นกับลูกพักปลูกหญ้าลุยได้พี่น้องเลยเนาะนี่ ผักนางตูผักอันนี้โอ้โันนี้มากเจ้าเอิญหมากยังอันนี้ฮะเจ้าเอิญหมากยังบ้านเจ้าเอิญหมากยังบ้านเจ้ามังเล้งฮะมังเล้งมากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่มากมากยังเกาะมักเกล้งมักเกล้งเออบ้านเฮานี่เอิญหมากเครือหมากเครือค้นเนี่ยเหรอเอิญหมากเครือค้นบ้านข่อยเอิญ เจ้าบ้านเจ้าเอิ้นมักเล้งเนาะเออมักเล้งคนเอาใส่ตํามาหุงเนาะโดยแซ่บพี่น้องเออ้บงยื้อล่ะยับๆบังยเจ้ายับยซมเจ้ายับเพิ่นเบิ่งนี่ออสําเร็จัดให้เออโอ้อันนี้สวนผักเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยโดยอ้าจะปลูกผักงนี่จะปลูกอ่ะผักผักหอมเออโดยแล้วก็ผักบัวโดยแต่มมักพริกนําเนาะ โอ้เจ้าเห็ดเองเลยบ่ะไทยเห็ดไห้อันนี้เยื่อเฮือนเอ้ยเผินเห็ดอ้อมน้ำกันเ<อ>านาะ<อ>ปลูกน้ำกันเอ้ยปนีนอง่างามแน่นี่เจ้า,าขี้เบ่มาได้ใสใสขีบบ่เบ<อ>่ยยิ่พุ่นไอ้คอเอาน้ำพเพิ่มบ่ะเออเอ้ยปีนอง่ายอะเนาะอยากปลูกอยากผังอยู่แล้วกิดอไรเยอะเนือ้อไปไปเบิ่งเฮือนนั่นเยอะฮือนพ่อปู่เจ้าไป เนาะเอออยากเห็นพี่น้องเไยอยากลองบึงเยอะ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 หลายเยอะมากไปเนาะดูสองพี่น้องเไยเนาะแน้องกระบาลแกยุนี่สิประมาณสิบกว่าปีนี่แหละพี่น้องไงนี่น้องเพิ่นเนาะประมาณสิบหกนะเราจะนั่งบึงคักแล้วเนาะอยู่ทางใดเฮือนเพิ่น อ๋ออันนี้เมื่อนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อกล้วยว่เนาะบมมีมือนี้เนาะโบเห็นเอ่อพวกล้วยมันบางมือมันก็เบิดเนาะเออต้องใล้รอ๋อพี่น้องอเมื่อนี้เขามาเบึงมาสมบ้านเรื่อนซานของน่องกระบานน้องตะลอีกพี่น้องเลยนี่แต่คนอยากให้เราไล่เพื่อนแต่ก็เห็ดยังไห๋เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็พยายามอดสู้ เก็บออมพี่น้องเไงใช้ไปทั้งนี้บ่โดยโอ้ยใช่ขึ้นพูบานนี่ขึ้นพูบอ๋อฮึบอันนี้หมังยังอันนี้หมากนัดบ่กกหมากนัดบ่โดยต้นหมากนัดเพิ่นฮึบฮึบบึนฮึบเฮือกเฮือกใช่ัวได้เฮือนเพิ่นอันนี้บ่ นี่อ <c oughs> ขออนะุญาตเด้อเนาะโอ้อันนี้บ่อเฮือนเรานะ่ะโดยโอ้มันบ่มีแผ่นมีผาเลยน,นี่เนาะอ๋อว้าพี่น้อง <c oughs> เป็นบ้านที่อยู่ติดถนนอยู่ตัวนี้เนาะ <c oughs> นีบไปก่อนโอ้ตายพี่น้องเนาะ โอ้แต่ว่าบ้านเพิ่นกะหลังใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่มีแผ่นมีผ้าเนาะแล้วกะบ่มีเอ่อแม่มาตอกเาเองออเพิ่นมาเองเพิ่นบ่เออโดยโอ๋อบาอันอันนที่เข้าคุกนี่บ่โดยเพเนาะมากมอืเออกินยาเกมังบัดมยาบ่ได้ก,กินกเจ้าจักนอน,น,อ,นอ๋อํา ตํามื้อใดบ่ได้กินแน่นอนได้นอนมื้อม yes, ือไปเรียนนอนนอนอยู <h <h ่ใบอนเพิ่นนอนนี่อืออนอนอยู่นี่ดอคบ่มีเสื้อบ่มีหมอนเนาะือว่านี่มาแแช่วยบไข่หย้อนอันแไปชก เพิ่นเอาไปส่งอยู่คุกไว้แล้วแต่ก่อนเนี่ยมีนยเนาะแล้วอยู่กับไผ่เพื่อนหลังเพิ่นอยู่กับไผ่ก่อนเพิ่นมีคนอยู่ลำเราอยู่บ่ถ่ายแล้วาลมาอยู่นี่กับบุญมี่ไผ่กล้าอยู่นํำได้เนาะยานเราตีเนาะเออ,เ,อ,อเป็นเพื่อนหลังนี่พี่น้อง,งเลยนี่มุนไปเลยเนาะเพิ่นมากเนาะเรามากอย่างเราเราแบบ เสิบมึนเมาเลยทุกตีออกมุนมาเลยพี่น้องเลยอ,อันนี้หม่งจูไฟเนาะด,ดีแล้วเราบบจุดเนาะกำลังจุดยี่งโ้ยพี่น้องอันตรายบ้านเฮาบ้านเฮือนไก่เฮือนเคียงนี่มันสิลุกลามไปและไปโทษเพื่อนได้พี่น้องเลยเฮ็ด <c oughs> <c oughs> ทุกไล,กล,กลน์เฮ็ดไปเนาะลงไปขึ้นแหละห โอ้อันนี้เป็นเฮือนพ่อปูเด้อพี่น้องเด้อเฮือนพ่อปูอซึ่งพอเพิ่งเกษียรไปแล้วนะเราอยู่กับน้องชายที่ว่าเพิ่นคุ้มขังแหละเนาะอยูู่้เดียวหม่างมุนมาเลยเความจริงเนาะซุ้มเจ้ามาอยู่นี่ก็ได้เนาะความจริงนะปัวแปลงเอานี่ก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดใส่แผ่นเซพาเอานี่ก็ได้อยู่นี่ แต่ว่าบก้าอยู่เนาะวันดีขึ้นดีแล้วออกจากคุกมาย่านเรามาเพ่อีกเนาะเดินมีเทนี้บ้มีหอดี่เนาะเมนเบอร์บอลน่ะมาเลยอันนี้มียังก่อนน้ำมองคนคุดคุ้มห้องวิทย์่าชินห้องน้ำยู่นี่แต่ยังมาแล้วครับเดยนเดยนเดย เนาะไปลงไปเอาขนมไปอึอออ๊บอึบอึบเอ้ยบอกกันตะลุนี่เด้อบา่บาวระจันมาหาเนาะโอ้มาพี่มาพี่อากุยสบายดิพี่โอ้มาพี่มาพี่นนะพบบเาานาะเออเจ้าไปซื้ออาหารอยู่ตลาดนี่บ้าโอ้เฮ็ดยัโดงโยมเนี่สบายดี สบายดีเนาะโอ้ยอะกยพี่น้องไงพักฟอนอกล้วยบนนี้มีบ่กล้วยมีแหละชกอยู่ <laughs> เฮือนน่ะอือกล้วยซุปเออเป็นนี่ได้อ่าท่งนไงยังสบายดีอยู่บ่สบายดีน่ะพี่น้องเลมาดินนึงเพิน่นมาเยี่ยมมึงเพิ่นก่อนมาถามข่าวข่าวเรื่งองน้องทรายเราหัออนและนะเป็นเป็นนี่ได้แล้วอยู่ในคุกในคางสบายดีอยู่บ่ จักแล้วเาก็มาถามเบื้งมาเลยถามบ้านเดียวนะมามามาเลยถามเบื้งหลังมาเลยเบืงองเธอบ่ได้ถามมันอ่าตะลุเบื้งเนาะแม่นโดยมากก็ดีแหละเดี๋ยวเขาสีแดงนั่นให้เออพอได้กินเด้อพอได้เมื่อตอนลูกเนาะไปพ่อพี่ลูกอะไรไว้นี่ลูกลูกฮะน้อยนั่นน่ะใช้คำหนั่นเบาพลอยคนเล่าเจมาได้ร้อนน้อยนะเอ้าร้อนน้อยตำรวจนะไม่ได้ออกเลยลูกเอ้ย เขาอัดใช้โยกโตอือ,อ,อย่านเนอะ,นะอม,มามาม,าเมิเตะบอกตะโลในเด้อ่าบอจันทร์มาเยี่ยมนเนอะมือหนามือนในถ้ามีโอกาสสิมาหาดินน้ำม่เนาะมือนี่มีของมาฝากเนอะเป็นพวกเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้ออ๊อบอ๊อบมาอุ้ยพี่นัไงไยมีถุงยังซีบเนอะอันนี้สีแดงให้่างอัน อะโกยเพราะเลเมื่อกินก่อนเนะเ<อ>าะเป็นข้าวแล้วอะกยเด้อเอเอพอชุมเจ้าบ่ได้ซื้อเนาะให้ให้ถุงหนึ่งถุงยังซีบถุงนึงเลยกนะับเข้าสองถุงเลยเนาะหลายๆเลยให้เจ้าเอ้าเอาไว้กินเดเอเอ้อไม่มดเลยเข่าจัดไหนจะกัน <laughs> เช้าวนี่เพลิมากเลยตอนแรหพอดีเลยเนาะมาทันเวลาเนาะโอ้พี่แดงไงเอาฝากเมื่อกหร่ก่อนละกุยชุกเต็มหน่อยฮะเอาอยู่นี่กุยชุกครือหนึ่งเลยเสียวเอาฝากให้เอานี่ยบอฝากฮะโอ้ด้วด้วยดยเอาโอเคโอเคมาเอาในจ้าหน่อยเอาอืมพี่แดงไงเนาะเอาให้เพิ่นโอ้หลายเลยพี่แดงไงเนาะกะเข่าประมาณสิบโลแล้วก็ถุงยังสิบถุงหนึ่งอีกเนาะ หน้าที่แบบนี้น้องตะโลน้องกระบาลพีเดียวเด้อฮึ่บแอยวเด้อจัดว้าวเนาะเอาอันนี้ถุงยังสิบเด้อเอาให้สองถุงเลยเอรเป็นของทางเมย์กระพอใจดีเพื่อนเด้อน้องขอบใจเพื่อนแน่ขอบใจเพื่อนแน่วางก่อนวางก่อนโนมือขอบใจเมย์กระพอใจดีเพื่อนแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวซธุเนาะเจ้าคือกันเด้อเออยู่ดีมีแห้งเดียงดูเดียงเต่าอยู่เพื่อนเนาะเอ้าฝากอันของฝากของต้นสำนีก่อนเดี๋ยวมือหนาซื้อมดินน้ำมัยเด้อเอเนาะไปมือเพื่อนมือเพื่อนจูลงจูลงเออพี่น้องเอาลูกถ่าผัวผัวไปเฮ็ดเบียกเนาะ มาเอาแบ่งปันให้เล่าพี่น้องเนาะยิวพอได้กินมีปลาปองมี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 เป็นนัวมีน้ำปลาเนาะอยู่ในนั้นนะก็ถือว่าครบเลยพี่น้องเลยเอ๋เนามะมาเยี่ยมมายา,ทามทำข้าวให้แล้วพี่น้องเลยน้องมีหลายคู่หลายคนมาให้มาเยี่ยมในวันเสาร์เนาะยังโบเบัสช่ำเนาะเข่าถึงยังซีบแต่ว่าเอาไว้นี่แหละพี่น้องเลย เดี๋ยวมารอบหน้าแจกต่ออีกเนาะเป็นของเมก็พอนี่ยฮักพอฮักนะเนาะของเราจันพี่น้องไงเพิ่นแบ่งให้ก็เลยเอาให้เพิ่นมมาสันา้นๆโอ้เฮือนเพิ่นหลังใกล้ๆนี่พี่น้องไงเนาะอยู่ใกล้ๆน,นี่เฮือนที่ผู้ที่เพิ่นคุ้มขังนะ,น,งงะนะน,น,น้องทรายของตะลุนะพี่น้องเน,นี่ยเฮือนกับโค้งห่างหลังใหญ่อยู่เป็นเฮือน เสาดินอย่างดีนะเนาะถ้าตบแต่งหรือว่าเอาแผ่นเอาพาเห็ดกันห้องกันยังกัอยู่แบบสบายเลยแหละแต่ว่าน้องกระบานเพื่อนว่าโบก้าอยู่พี่น้องไงเนาะออยู่เลยมันแบบพิดกันเนาะอ่าเป็นวันดีขึ้นดีเลยเพป็นอ่าคุ้มครั่งมากเลยอันตรายว่าสันเนาะโอ้ยเอาเราของฝากจากอโกริคอนจากพี่น้องไง พี่น้องไงเบกมากเลยน้องดูกระพอเพิ่น <c oughs> นี่ของฝากของต้อนตลอดพี่น้องไงโกยเพิ่นนี่เนาะโอ้อยเอ้ๆเอากระนุ่งให้บุกลาเพิ่นนี่กันน้นอาเออตกชุบคาเครือเลยโอ้ยคาเครือเลยได้ชุบเลยไ,ได้ีกระนมามัน ชอบทำมือเลยสุกอยู yeah, ่เฮือนเลยนี่ครับโอ้ยย่างกันนี่พี่น้องเลกินกนบมดทันแล้วนี่เนาะมันลดน้ำแล้วเผื่อหอดเฮือนนี่โอ้ยลองบึ้งเอาเปล่าโอ้สบายดีเนาะขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเด้องกูอีเด้อเมื่อน่ะเดี๋ยวจะมาดินใหม่เด้อโดยเมื่อก่อนเมื่อนี้เมื่อก่อนให้เดินทางปลอดภัยเด้อน้องเด้อโดยโดยโดยขอบใจขอบใจโอไม่ได้เข้าไปแวะเฮือนซ้่ไหมเป็นอย่างเนาะ โดยโดยเม,มื่อไหนเมื่อไงก่อนอพี่น้องเอาขอบคุณขอบคุณเดอ้อบระสุขคสุคนที่เขาหับเขาส้มได้ติดตามพี่น้องมาหนี้มาเยี่ยมมายามมาทำความรู้จักกับครอบครัวของตะละุเพิ่มเติตมอีกพี่น้องเลยเนาะนี่เป็นเฮือนหลังนี่วิวก็งามงามพี่น้องเลยติดถนนเลยเนาะแต่ว่าเฮือนนี่ถึกแมางถึกเพย์หย่อนดุพี่น้องเชิญดุทอร์พีกับแมนเนาะน้อกทอรพ์ออรพีติด สิงบุรีแล้วก็เป็นบ้าเป็นง้อเนาะทำล่างมั่งเพเพืเ่อนซ่านอ่ะนี่แหละผลของการเสพติดพี่น้องเลยเนาะบ่มอีอย่างดีนะเนาะอจากเหตงไดพี่นองง้องเลยดีเลี้ยงได้กด็ดีเด้อพี่น้องเด้นะเอเนาะอศาักษาสุขภาพเนาะคนเฒ่าอายุมีแค่ข้างหนึ่งข้างเดียวทั้งพี่น้องเลยเนาะอย่าปล่อยให้ช่างกระต่ายไปวัน,นๆก็แล้วกันนะเนาะอใส่ชีวิตให้มีคนะ่าเนาะ ในภายภาคหนาย,ยัางอีกเงวไก่พี่เนาะไปก่อนคลิปนี้สบายดีัดสุขูสุคนเนอเนาะเจอกันไหมเนาะไปพี่เนาะ